ถ้าอยากจะถามเพื่อนนะคะ หรือว่าเพื่อนฝอที่อยู่ต่างประเทศ ถามว่าสถานการณ์ไวรัสโคโรนาตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง สามารถถามอย่างไรได้บ้างคะ How is everything going there? ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างที่บ้านเมืองของเธอ How is the coronavirus situation going over there? สถานการณ์เรื่องโคโรนาไวรัสที่บ้านเมืองของเธอเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ หรือ How is the coronavirus situation going in your country so far? ก็คือความหมายเดียวกับเมื่อกี้นะคะ คือว่าสถานการณ์โคโรนาไวรัสในประเทศของเธอเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง หรือง่ายๆเลยค่ะ Is everything okay with you? คือทุกอย่างโอเคไหมสำหรับเธอ แบบตอนนี้สถานการณ์โอเคไหมที่บ้านเมืองของเธออะไรแบบนี้นะคะ หรือ What's the situation like over there? ก็คือตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างที่นั่น หรือนะคะถามว่ามีอะไรดีขึ้นบ้างไหมสถานการณ์ตอนนี้ที่บ้านเมืองของเธอ Have there been any developments over there? ก็คือที่บ้านเมืองของเธอเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้มีอะไรดีขึ้นบ้างไหมหรือพัฒนาขึ้นบ้างไหมนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะถามหรือว่ารู้สึกอยากจะแบบว่าส่งกำลังใจให้ประเทศต่างๆนะคะ ที่ตอนนี้เขาตกอยู่ในสถานการณ์คับขันนะคะ รวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ ก็พิมพ์มาหนึ่งคอมเมนต์เลยนะ ถือว่าเป็นการทวนความจำไปด้วยนะคะ หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ส่งกำลังใจด้วยการใส่หัวใจมาที่คอมเมนต์เลยค่ะ